เราคือคนสำคัญในใจเขาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันได้ในคลิปนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นช่องที่เล่น pick a card เนาะเกี่ยวกับความรักอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครชอบเล่นแนวนี้อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ ส่วน topic ของเรานะคะ เราก็คือจะมาเช็คกันนะว่าเขาคนนั้นนะคะ คนที่เรานึกถึงเนี่ย เขาเห็นว่าเราเป็นคนสำคัญในใจเขาไหม เราเป็นที่หนึ่งไหมแบบนั้นก็ได้หรือว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงเรามีอิทธิพลในความรู้สึกของเขามากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ โดยการดูจะเป็น general reading เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูสนุกเพลินๆไปละกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูที่มีความเฉพาะเจาะจง แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ mink ก็ มีไลน์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงนะ คือเสียง mink ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่มันจะเป็นภูมิแพ้เนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทนเสียง mink ไปนิดนึงพยายามจะ คุยคุมเสียงให้ปกติมากที่สุดนะคะ แล้วก็โดยคลิปนี้นะคะก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมดนะคะ4ใบด้วยกันนะคะ ใบที่1ค่ะ 2 3 แล้วใบสุดท้ายใบที่4ค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกไพ่ใบไหนดึงดูดมากที่สุดนะคะ สามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่1ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญในใจเขาหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นขอดูสถานการณ์ภาพรวมก่อนนะคะว่าทิศทางความรักระหว่างเรากับเขาน่ะเป็นอย่างไรนะคะ mink รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ มันแลดูจะมีบรรยากาศเศร้าๆนะอาจจะด้วยเราสองคนมีปัญหาบางอย่างนะคะเช่นการทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกันการถูกทำให้เสียความรู้สึกแบบนั้นก็ได้ซึ่งมันเกิด อาจจะเกิดจากการที่ตัวเขาก็ได้นะคะที่แบบค่อนข้างจะมีความแบบโผงผางเนี่ยคิดอะไรก็พูดออกมาเลยอาจจะยังไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี แต่เวลาที่เขาเผลอพูดอะไรที่ดูรุนแรงไปสักหน่อยนะคะเขาก็จะมารู้สึกผิดในภายหลังนะเวลาเห็นเราดูผิดหวังเสียใจเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยเป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะมันก็เลยอาจจะทำให้เขาเผลอทำอะไรบางอย่างออกไปโดยที่ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีละกันนะ แล้วตัวเขาเองนะคะพอเหมือนกับเราเสียความรู้สึกอ่ะมันก็อาจจะทำให้เขาคิดมากไปด้วยนะว่าเนี่ยเป็นสาเหตุไหมที่ทำให้เราอ่ะจะแบบไม่อยากไปต่อกับเขาอยากที่จะถอยออกจากความสัมพันธ์ตรงนี้แบบนั้นก็ได้ค่ะ แล้ว mink คิดว่าตัวเขาเป็นคนที่แบบภายนอกอาจจะดูตึงๆแข็งๆแต่เป็นคนคิดมากนะยิ่งถ้าเกิดเราสองคนมีเหตุให้ต้องห่างกันนะคะเช่นห่างกันเพราะในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนต้องมีการเดินทางตลอดอะไรแบบนี้เขาก็จะค่อนข้างกังวลเยอะนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ mink บอกว่าตัวเขาเหมือน เห็นโอกาสบางอย่างอะในความสัมพันธ์ที่มีกับเรานะคะอาจจะมองว่าเราเป็นสิ่งที่แบบมีคุณค่ามากๆต่อใจเขาอะไรประมาณนี้เหมือนเป็นที่พักใจนะคะเป็นที่ที่อยู่ด้วยแล้วอบอุ่นสบายใจโดยที่ตัวเขาอะเหมือนกับถอดหัวโขนได้อะไม่ต้องทำเป็นเก่งไม่ต้องทำเป็นแบบว่า แบบพราวอะไรต่อหน้าเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่อะไรแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่รู้ทำไมนะเหมือนคนคนนี้ชอบพูดจาแบบแรงแทงใจอะที่จริงเขาเป็นคนที่พูดเก่งนะเขาเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารดีนะคะเขาสามารถพูดเพื่อสร้างความประทับใจให้กับเราได้แบบสุดๆแต่ในขณะเดียวกันด้วยอาการพูดเก่งของเขาบางครั้งก็พูดจาได้แทงใจสุดๆด้วยเหมือนกัน เนี่ยมันเหมือนตัวเขาเป็นคนแข็งอ่ะเขาเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอ่ะเผลอไปพูดอะไรที่กระแทกอีโก้เขาหรือไปพูดอะไรในเชิงที่ขัดแย้งกับสิ่งที่เขาคิดหรือประสบการณ์เขาอะค่ะเขาก็จะแบบไม่ยอมอ่ะเขาก็จะพูดตรงพูดจาแรงหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน คราวนี้ขอดูหน่อยนะคะว่า เรารู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ มีคิดว่าตัวเราอะรู้สึกดีกับเขานะแล้วก็ยังพร้อมจะให้โอกาสในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะเสมอนะแม้ว่าในบางครั้งนะคะมันจะยังมีอะไรที่ดูคลุมเครือแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนบางคนเหมือนแบบเป็นแค่คนคุยกันเฉยๆบางคนถูกคาอยู่ใน friend zone เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องแบบนั้นก็ได้ค่ะแต่เหมือนตัวเราเองก็ค่อนข้างจะเหมือนพยายามเข้าหาเขาอะเพราะเราอาจจะแบบ รู้สึกมีความคลั่งรักหรืออะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันแล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะเป็นอย่างไร นี่รู้สึกว่าเราคือความอบอุ่นเราคือความสบายใจแล้วเหมือนเราเป็นคนนึงที่เหมือนกับเป็นคนสำคัญในชีวิตเขาอะอันนี้คือแบบเหมือนยังไม่ทันเปิดเลยนะแต่ไพ่ตอบมาแล้วนะคะในเรื่องที่ว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับเขาแค่ไหนถ้าดูจากไพ่ก็คือเป็นคนที่สำคัญมากๆนะ การที่บางครั้งอาจจะทำตัวไม่น่ารักนิสัยไม่ค่อยดี ทำให้เราเสียใจบ่อยนะคะแต่ว่าตัวเขาอะคิดว่าเราอะคือที่หนึ่งนะคะเราคือเหมือนกับเป็นคนที่สนิทที่สุดเป็นคนเหมือนกับเป็นคนในครอบครัวเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันเหมือนกับถ้าในวันหนึ่งที่ตัวเขาประสบความสำเร็จในชีวิตเขาก็ยังอยากจะมีเราอยู่ตรงนี้นะคะอยากจะ เหมือนกับเป็นคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยแบบนั้นนะคะ มันเหมือนกับว่า ความทุ่มเทของเราหรือความจริงจังของเรานะคะมันไม่ได้สูญเปล่า มันเห็นผลตอบแทนอะไรบางอย่างเพียงแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยอะกับการที่เขาเป็นคนแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วบางทีเขาก็ชอบคิดว่าเราอะแบบคิดมากไปเองอะไรแบบนี้ด้วยนะ คราวนี้เขาดูว่า แล้วเขาเนี่ยแสดงออกยังไงนะคะในการที่แบบมองว่าเราเป็นคนสำคัญน่ะ เขาจะแสดงออกยังไงนะคะ ในการที่เห็นว่าเราเป็นคนสำคัญ บางทีนะเขารู้สึกว่าเราชอบไปหาเรื่องเขาด้วยนะคะแต่นะคะเขาจะมองว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนจุดเริ่มต้นประเด็นหรือปัญหาอะไรต่างๆก็ดีในความรู้สึกเขานะไม่เป็นไรเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำไว้นะคะเช่นเราอาจจะรู้สึกไม่ดีเรากังวลแล้วเราก็แบบเผลอไปแบบ หาเรื่องเขาอะไรประมาณนี้แต่เขาโอเคเขาไม่เคยแบบปัดทิ้งเมินไม่ใส่ใจไม่สนใจเขาก็รับปัญหาของเรามาทั้งหมดแล้วก็มาพูดกันอะในเชิงที่ดูแบบมีความจริงจังหาจุดลงตัวบางอย่างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรแบบนี้ทั้งที่บางครั้งตัวเขาเองอยากจะเมินเหมือนกันนะไม่อยากจะสนเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่เคยปล่อยปละละเลยอะในจุดที่เราแบบกังวลใจหรือทุกข์ใจในเรื่องที่เกี่ยวกับเขาหรืออาจจะเป็นปัญหาของตัวเราเองก็ได้มันเหมือนเขาเองก็ เอาปัญหาของเราไปแบกด้วยหรืออะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ mink คิดว่าบางทีนะคะตัวเขาเองอะเหมือนพร้อมที่จะเผชิญหน้า เผชิญกับปัญหาไปพร้อมกับเราอะเหมือนเขาพร้อมที่จะช่วยแก้ไขปัญหานะคะเวลาที่เรารู้สึกคิดมากหรือกังวลตัวเขาพยายามจะเคลียร์อะไรบางอย่างให้ชัดเจนเพื่อให้เรารู้สึกสบายใจและไม่ต้องคิดมากเพียงแต่ว่าในบางครั้งตัวเขาอาจจะมีสภาวะที่แบบ เขินก็ได้มั้งแบบมันรู้สึกแปลกๆถ้าเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่ยอมเราอะไรประมาณนี้แต่ไม่ใช่ว่ายอมไม่ได้นะแต่ด้วยบุคลิกของเขามันเป็นคนตรงดูโผงผางอะไรประมาณนี้ค่ะการแสดงออกของเขาเนี่ยมันก็เลยถ้าจะไปเชิงหวานโรแมนติกมันก็จะดูฝืนๆเขานิดนึงหรืออะไรประมาณนี้ได้ค่ะโอเคก็เรียบร้อยนะคะที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญในใจเขาไหมเป็นคนที่มีอิทธิพลไหมก็ถือว่ามีมากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะเป็นของเราหรือของเขาก็ได้แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งให้เพื่อนๆรู้ก่อนใครนั่นเองค่ะราศีที่เกี่ยวข้องมีราศีพิจิกมกรกุมแล้วก็ราศีสิงห์ค่ะก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนสำคัญสำหรับเขาหรือเปล่านะคะขอเช็คสถานการณ์ภาพรวมก่อนเนาะ เขาเนี่ย กับเราทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าทิศทางความสัมพันธ์ในบางคู่มีการเกี่ยวพันในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะเช่นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง support เงินให้นะคะและบางทีอ่ะ เหมือนกับเข้าไปช่วยเขาจนเดือดร้อนอ่ะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะคือช่วยอีกคนจนพานจะเดือดร้อนหรือมีปัญหาไปด้วยนะคะแล้วก็ คล้ายๆว่าเหมือนกับมีความทุ่มเทในความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างมากนะแต่ว่ามันก็มักจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกเครียดแล้วก็หนักใจ เช่นเรื่องความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์หรือเรื่องความรู้สึกไม่มั่นใจบางอย่างว่าอีกฝ่ายพร้อมจะดูแลจริงๆไหมหรืออะไรแบบนี้มันเลยเป็นฟีลที่ว่าคนหนึ่งอาจจะให้เยอะอีกคนหนึ่งอาจจะเน้นในเรื่องของการรับแบบนั้นก็ได้ค่ะ ขออภัยนะเสียงมันจะแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยสบาย ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรอีกนะคะ King of Discs Four of Discs นะคะ King of Cups มีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ดูเหมือนจะมีใครสักคนพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดูมีความอ่อนหวานอ่อนโยนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย King of Discs นะคะ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนตัวเองได้ยากมาก ถ้าเทียบนะ มันอารมณ์เหมือนดินเหนียวอะดินเหนียวที่มันแบบคงสภาพเดิมอะเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะ บวกกับ Four of Discs อะมันเหมือนกับว่าถ้าใครสักคนไม่ยอมที่จะเปลี่ยนตัวเอง จากการที่เป็นคนที่แบบยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากจนเกินไป สุดท้ายนะคะ ก็ไม่สามารถเนี่ยที่จะเปิดประตูเพื่อไปอีกหนทางหนึ่งได้นะคะ มันเลยเป็นลักษณะที่ต้องเปลี่ยนตัวเองอะซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากๆ ในการที่จะแสดงในเรื่องของความรัก การเอาอกเอาใจ การใส่ใจนะคะ ลดความเป็นตัวเองลงมา ลดอีโก้ลงมาอะไรประมาณนี้ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าเรารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะมีคิดว่าตอนนี้ตัวเราก็อยู่ได้นะ มันเหมือนเราก็จะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่เรา enjoy นะคะ โดยที่ตัวเราก็ไม่ได้ไปคาดหวังอะไรกับเขาสักเท่าไหร่นะคะ เพียงแต่ว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันยังมีความแบบไม่แน่ไม่นอนอะในเรื่องของความรักนะคะ มันเลยทำให้เรามักจะคิดมากอยู่เสมอนะคะ ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะไปต่อได้ไหม ไปต่อแล้วมันจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่านะคะ แล้วบวกกับในบางครั้งนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังดูแลคนคนนึงอยู่อะที่เขาอะแบบอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องของความรักเท่ากับเรา มันเลยทำให้ตัวเราต้องคอยพยายามแบบบอกหรือสื่อสารว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีควรจะเป็นยังไง แต่มิ้งมองว่าเราก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรเขาอะนะคะ คราวนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา มีคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเขาพร้อมที่จะให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับเราได้นะคะ มันเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราทำดีกับเขา เราทุ่มเทกับเขา แน่นอนว่าเขาเองอ่ะก็จะให้กลับมาในปริมาณที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะคะ ที่แบบ มันอาจจะแบบสมมติถ้าเป็นเขาเนาะที่แบบเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ไว้วางใจบางอย่างในตัวเรา แต่พอในวันนึงนะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาทบทวนมาดีแล้วว่าเราอ่ะเป็นคนที่ดีมากๆคนนึงเลยนะ เป็นคนที่รักเขา แล้วก็เป็นคนที่เขารู้สึกดีนะคะ มันจะทำให้ตัวเขาว่าหันกลับมาให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์ตรงนี้ สิ่งที่เราให้เขาก็จะเริ่มให้กลับนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความรักของเราอ่ะมันดูมีสีสันมากขึ้นมันดูมีความน่ารัก มีความสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วมิ้งบอกว่าตัวเขาเองก็อยากคุยกับเรานะ แล้วมันก็ทำให้ตัวเขาอะเลือกที่จะพยายามเข้าหาเรามากขึ้น เช่น ทักหาบ่อยขึ้น มาเจอเราบ่อยขึ้นแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เราสำคัญกับเขามากแค่ไหน ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เราให้ความสำคัญกับเขามากแค่ไหน เขาให้ความสำคัญกับเรามากแค่ไหนนะคะ Wheel of Fortune นะคะ The Sun ค่ะ โอ้มีคิดว่าเขาให้ความสำคัญกับเรามากเลยนะ เพราะมันเหมือนตัวเขาอะค่ะ Wheel of Fortune มันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเนาะมันหมายถึงการเดินไปข้างหน้าได้นะคะ การเดินไปข้างหน้าอีก step หนึ่ง The Sun นะคะ ตัวเขาเริ่มมีการวางแผนกับความสัมพันธ์ที่ดูแบบระยะยาวเป็น long term relationship นะคะ เช่นภายในอีก 1 ปี 2 ปีนะคะ มันจะเป็นยังไงนะในเรื่องของความรักระหว่างเราสองคน เขามองว่าเราเป็นคนที่ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีอะแล้วก็เขาอาจจะมองว่าเราดูเป็นคนที่แบบพร้อมที่จะดูแลคนอื่น เป็นคนรักสัตว์รักต้นไม้ หรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน คือเขารู้สึกว่าการมีเราอยู่ในชีวิตอะมันทำให้เขาน่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย แล้วก็เราเหมือนกับมีความเป็นคุณแม่ที่คอยเยียวยาความรู้สึกให้กับเขา เขาเองก็อยากอยู่กับเรานะคะ อยากไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ซึ่งนะคะหลังจากนี้มีคิดว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มได้เห็นเขาในบทบาทต่างๆ ได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เช่น มุมที่มีความแบบว่าน่ารักสดใสร่าเริง หรือบางครั้งนะคะตัวเขาเนี่ยเราอาจจะได้เห็นในมุมที่เขาก็ดูมีการพยายามไปต่อในความสัมพันธ์นี้ในเชิงที่มีความสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็ มีคิดว่าตัวเขาเองนะคะ น่าจะแสดงในเรื่องของความอ่อนโยนเอาอกเอาใจที่มากขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมีเลยมองว่าเดี๋ยวเขาอาจจะแบบทำดีพูดจาดีกับเรามากขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าเขาเผลอไปทำอะไรให้เราไม่รู้สึกดีอย่างเงี้ยมีคิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบมีการง้อการขอโอกาสหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยเป็นแบบ ten of this เนอะก็คือแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ซีเรียสจริงจังมันเป็นไพ่แบบครอบครัว เป็นไพ่คนรักหรืออะไรแบบนี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมินก็มองว่าเขาก็แบบจริงจังกับเราอยู่นะ หรืออะไรแบบนี้เนาะให้ความสำคัญกับเรามากๆค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องเนาะ มีราศีมีนค่ะ ราศีกรกฎนะคะ ราศีพิจิกค่ะ แล้วก็ราศีพฤษภนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 3 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทิศทางนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยเราเนี่ยสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เราสำคัญกับเขามากน้อยแค่ไหน มีรู้สึกว่าณตอนนี้ ดูเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ พยายามที่จะเข้าหาอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนทั้งคู่เป็นคนที่ออกแนวว่าเป็นคนแข็งๆทั้งคู่นะคะ คือคนนึงอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่าฉันเป็นยังไงฉันก็จะเป็นอย่างนั้นฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองส่วนอีกคนนึงนะคะก็จะเป็นสภาวะที่แบบว่าเอายังไงว่ามาเลยฉันอ่ะเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนมากเลยนะเอาเหตุผลมาคุยกันมันเลยเป็นลักษณะเหมือนคนสองคนอ่ะที่ดูแบบว่ามีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะคะแต่ในวันนี้นะคะมีคิดว่าคนที่อยู่ในจุดที่แบบก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงเพื่อใครแต่ในวันนี้คนคนนี้ได้มีการปรับแล้วนะคะมีในเรื่องของการพยายามจะเข้าหา พยายามที่จะเอาอกเอาใจใส่ใจ take care มากขึ้นนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรอีก mink ขออภัยนะเพราะแบบไม่ค่อยสบายนะคะเสียงมันจะขาดขาดหายหายอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็อาจจะแบบมีไอบ้าง คราวนี้ทิศทางในเรื่องของความรักนะคะมีรู้สึกว่ามีใครสักคนพยายามอย่างหนักนะคะในการที่จะกลับมาพูดคุยกันอย่างน้อยอาจจะในสถานะของการเป็นเพื่อนก็ดีนะคะหรือนะคะอาจจะเป็นในสถานะที่ดูแบบจะเข้าโหมดที่ดูเหมือนจะจริงจังอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะแต่มันเกิดจากการที่มันดูไม่เท่าเทียมและมีคนนึงพยายามมากนะคะแล้วก็ อาจจะมีความเข้าใจด้วยว่าต้องมีการพยายามอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าแป๊บๆและอีกคนจะใจอ่อนแบบนั้นค่ะคราวนี้เดี๋ยวเราดูความรู้สึกค่ะความรู้สึกของเรานะคะเป็นอย่างไร Two of Wands Five of Wands นะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาค่ะ ความรู้สึกของเขาโอเค mink บอกว่าความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนนะตอนนี้เราอาจจะอยู่ในจุดที่รู้สึกสับสนนะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเราสองคนอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันนะคะ ขัดแย้งกันนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันหรือขัดแย้งอ่ะมันยังมีบรรยากาศดีๆบางอย่างนะคะที่ทำให้เราสองคนไม่ได้เชิงแบบจะแตกหักจนมองหน้ากันไม่ได้ไปเลยก็ไม่ขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยที่แบบโอเคกลับมารักหวานจีจ๋าเหมือนเดิมมันเหมือนตัวเราไม่แน่ใจว่าเราจะเจอกับปัญหาที่เขาอ่ะจะสร้างอะไรบางอย่างให้กับเราอีกไหมอะไรประมาณนี้ได้นะคะในขณะเดียวกันนะคะminkคิดว่าตัวเขาอ่ะน่าจะเป็นฝ่ายที่พยายามจะเข้าหาเราณตอนนี้นะคะคือ เขาอาจจะมองว่าในการที่เขาอาจจะแบบพยายามเอาอกเอาใจเราหรืออะไรประมาณนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แอบมีความยากในระดับหนึ่งนะคะเช่นตัวเขาเจออุปสรรคเยอะแยะนะคะในชีวิตของเขาด้วยแต่ตัวเขาก็ยังอยากที่จะมีเราไว้นะคะminkบอกว่าพอในวันหนึ่งที่เขาอะเสียเราไปจริงๆนะคะมันเหมือนเขาแบบมีความแบบหมดอาลัยตายอยากก็ได้นะแบบโหรู้สึกแบบบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไปมันท้อแท้มันเบื่อหน่ายไปหมดเลยและอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเหมือนเป็นเราที่คอยเติมกำลังใจที่ทำสิ่งดีๆให้กับเขาอยู่เสมอมันก็เลยอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามตามเราให้กลับมารู้สึกดีกับเขาเหมือนเดิมให้ได้นั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วนะคะเราสำคัญเนี่ย ต่อใจเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ เราสำคัญต่อใจเขามากน้อยแค่ไหน Justice ค่ะ Tree ถ้าถามว่าสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะคะ mink มองว่าในระดับหนึ่งนะคะแต่มันก็เป็นระดับที่เขารู้สึกว่าเขาจะทำบางอย่างเพื่อรักษาเราเอาไว้ในชีวิตนะคะไพ่ Justice นะคะมันเป็นไพ่ในเรื่องของความยุติธรรมความแฟร์ในเรื่องของความรักนะคะตัวเขาอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ตัวเขาต้องพยายามทำบางอย่างให้มากขึ้นกว่าเดิมซึ่งการที่เขาพยายามมากขึ้นกว่าเดิมมันก็อาจจะได้แค่ปริมาณที่เราทำให้เขาเมื่อก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะคะคือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าที่เราทำให้ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะชิลได้มากกว่านี้เนาะแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับเขารู้สึกว่าการมีเรามันเป็นอะไรที่ดีเราเป็นคนนึงที่มีความเข้าอกเข้าใจเขาแล้วตัวเขาอยู่ในจุดที่เหมือนกับว่ารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะในการที่เขาพยายามจะเข้าหา มันอาจจะทำให้เขาคอยดูว่าจังหวะไหนเขาจะแบบคุยกับเราทักหาเราได้บ้างหรือจังหวะไหนที่เราสองคนจะได้มาเจอกันบ้างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มีรู้สึกว่าในครั้งนี้ตัวเขาเองอยากจะ take action อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์แต่มันก็มีความแบบกล้าๆกลัวๆได้เหมือนกันนะคะแต่มีคิดว่าเราเป็นความสุขของเขาแล้ว Four of Wands น่ะมันบอกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่แบบซีเรียสจริงจังหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะคือminkมองว่านะตอนนี้ตัวเขาอาจจะอยู่ในจุดก้ำกึ่งที่ว่าเอายังไงดีถ้าเกิดเขาอะสู้ต่อไปในความสัมพันธ์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการสร้างบาดแผลให้กันอีกครั้งหนึ่งไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เขาอยู่แบบไม่มีเราอย่างเงี้ยหรือว่าเราดูเมินเฉยเพิกเฉยไม่สนใจเขาminkคิดว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะminkเลยมองว่าตัวเขาอะอยากมีเราไว้อยากที่จะเหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ที่ทำให้มันอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจแล้วก็ไม่อึดอัดซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมนะคะminkคิดว่าเราก็สำคัญกับเขาอะถือว่าเยอะนะminkคิดว่าก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลยนะคะเพราะมันเหมือนกับว่า กับเราอะเขาสามารถคุยได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็สามารถบอกความฝันบอกในสิ่งที่เขาอยากจะมีอยากจะได้อยากจะเป็นกับเราได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีเราเนี่ย minkคิดว่ามันทำให้เขารู้สึกว่ามันเบื่อมันเซ็งอะยังไงก็ยังอยากมีเราไว้อยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นminkมองว่าเราก็ถือว่าเป็นคนสำคัญสำหรับเขาในระดับหนึ่งเลยนะคะเพียงแต่ว่าบรรยากาศของไพ่บางครั้งมันอาจจะดูแบบว่าไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกมากนะหรืออะไรประมาณนี้แล้วก็การกระทำของเขาช่วงนี้นะคะมันก็ดูมีความเก้ๆกังๆแบบเหมือนจะเข้าหาชัดเจนแต่สักพักก็เหมือนกับรักษาท่าทีนิ่งไปบางช่วงหรืออะไรแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะเป็นราศีสิงห์นะคะซ้ำนะของอีกใบหนึ่งเป็นราศีพิจิกค่ะราศีมังกร ใบสุดท้ายเป็นราศีกุมค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคะก็ขอบคุณมากๆที่แวะมาดูดวงกับminkนะคะแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทิศทางในเรื่องของความรักนะคะเราเนี่ยสำคัญสำหรับเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเป็นอย่างไร ทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์ mink มองว่าจริงๆในช่วงระยะเวลานี้มันมีคนเข้ามานะแต่ว่าลักษณะของคนที่เข้ามาบางครั้งก็ อาจจะ เหมือนกับเป็นความสัมพันธ์ที่ดูแบบอืดๆช้าๆบางครั้งก็มาทำให้เรารู้สึกดีแต่บางครั้งอะค่ะก็ดูเหมือนกับไม่ได้มีความก้าวหน้าอะไรมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของความรักนะคะ แต่ตัวเราเองอะอาจจะอยู่ในจุดที่พยายามจะนิ่งพยายามจะใจเย็นไม่เหมือนตัวเราเองก็ไม่ได้รีบร้อนมากนะกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกับโอเคก็ทรีตกันเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้เราก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยเป็นแบบเหมือน friend zone นะเขาเป็น friend zone ของเราก็ได้หรือเราเป็น friend zone ของเขาก็ได้เหมือนกัน คราวนี้เกิดอะไรขึ้นอีกนะคะ ยังรู้สึกว่าตัวเราอะอยู่ในจุดที่เหนื่อยมากแหละนะคะกับเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่า มันเหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งนะ พอไอตอนที่เราอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากจะอะไรกับใครนะคะก็มักจะมีคนเข้าหามีคนเข้ามานะคะ แล้วก็ลักษณะการเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าอยู่ดีๆก็ทักมาติดต่อมา แล้วก็มาทำตัวน่ารักน่ารักใส่มาอ้อนนะคะหรือแบบทำเนียนมาคุยด้วยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะอาศัยความแบบน่ารักสดใสเข้าหาอะไรแบบนี้ได้นะคะและในบางครั้งพอคุยกันไปเรื่อยๆมีรู้สึกว่าเราก็เริ่มแบบมีความเป็นห่วงเขาอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้บางครั้งเรารู้สึกว่าเราก็อยากคุยกับเขาเหมือนกันนะอะไรแบบนั้นได้ค่ะ คราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่า ความรู้สึกของเรานะคะเป็นอย่างไร มีรู้สึกว่าเราอะอยู่ในภาวะที่เหมือนแบบมันมีแต่ให้นะมันเหมือนเราเป็นคนจิตใจดีอะค่ะชอบที่จะช่วยเหลือ support คนอื่นอยู่เสมอนะคะ แต่ในขณะเดียวกัน mink คิดว่าบางทีตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะรับความช่วยเหลือของเรามากจนเกินไป บางครั้งเขารู้สึกกระอักกระอ่วนนะกับสิ่งที่เราทำให้นะคะ มันเหมือนกับตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะ เหมือนกับเป็นฝ่ายรับอยู่ฝ่ายเดียวเขาเองก็อยากให้เราโอเคกับเขาในทิศทางที่มันมีความแบบ เท่าเทียมกันน่ะ แต่นะคะด้วยตัวเราเป็นคนที่แบบตั้งใจจะทำอะไรให้แล้วนะคะเราก็เต็มที่อะไรแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความรู้สึกของเขานะคะเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าความรู้สึกของเขานะคะmink มองว่ามันเหมือนตัวเขาเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปักใจเท่าไหร่นะกับเรื่องของความรักนะคะเพราะนะคะมันเหมือนกับ เดี๋ยวนะ เหมือนคนคนนี้เขาอยู่ในจุดกำลังคิดกับทบทวนกับตัวเองนะคะว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ เส้นทางหนึ่งก็คือว่าเลิกลาจบไม่คุยต่ออีกเส้นทางหนึ่งถ้าจะไปต่อมันเหมือนที่จริงเขาอยากจะทำให้มันมีความซีเรียสจริงจังไปเลยอะ คือมันเป็นเส้นรอยต่ออะมันเหมือนเขาเองก็ไม่ได้อยากทำอะไรครึ่งๆกลางๆอะไรประมาณนี้ได้ค่ะแล้วพอเขารู้สึกเหมือนกับคิดมากกังวลว่าเอ๊ะสรุปจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ตรงนี้มันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับตื้อเหมือนคนหาทางออกไม่ได้นะคะมันเลยทำให้เขาอยู่ในจุดที่แบบว่ากำลังงงสับสนน่ะแต่ในขณะที่ตัวเขาอาจจะเผื่อใจว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องแบบห่างกันไปหรืออย่างไรก็ดีแต่ตัวเขาก็ยังมีการพยายามติดต่อสื่อสารกับเราอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบอยากจะนัดเจออยากจะมาหาหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นฟีลที่เราอาจจะดูนิ่งๆยังไม่ได้คาดหวังอะไรมากเพียงแต่อะไรที่เราสามารถให้ได้เราให้เราช่วยนะคะ แต่ตัวเขาก็จะดูคิดเยอะมากกว่านะคะเพราะเหมือนเขาต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอะ ในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มาชัดเจนกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วนะคะหลังจากนี้ แล้วหลังจากนี้ทิศทางความสัมพันธ์นะคะระหว่างเราสองคนเนี่ยมัน จะยังไงนะคะตัวเขาเนี่ยจะเห็นความสำคัญของเราขนาดไหน เขานะคะมองว่าเราเป็นคนสำคัญในใจเขามากขนาดไหน มีคิดว่าเราสำคัญกับเขาเยอะนะ คือต้องบอกว่าคนคนนี้โดยปกติแล้วนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งในเรื่องของการทำงานนะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับพูดจาดีได้นะคะเป็นคนที่พูดจาให้กำลังใจคนเก่งหรืออะไรประมาณนี้ได้แต่ว่าพอเป็นกับเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกได้ว่าทำไมกับคนอื่นเขาพูดดีแต่พอกับเราเนี่ยเขาถึงได้พูดจารุนแรงนะคะแต่ในความรุนแรงของเขาอะมันแฝงมาด้วยในเรื่องของความห่วงใยนะคะ Ten of This นะคะมันเป็นไพ่ที่แบบมันดูมีความซีเรียสจริงจังเหมือนมองว่าเราเป็นคนหนึ่งในครอบครัวมองว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สนิทกับเขามากๆนะคะมันเลยทำให้ตัวเขาอะค่ะเหมือนกับว่าเขาอินกับเราอะ ยิ่งเราเหมือนแบบกำลังตั้งใจทำอะไรเหมือนเขาจะแบบอินร่วมไปกับเราแล้วบางครั้งเขาก็จะแบบช่วยมาแก้ไขปัญหาช่วยตัดสินใจหรือบางครั้งพอเกิดปัญหาเขาอาจจะพูดจาแรงๆสักหน่อยนะคะแต่เขามองว่าเราสนิทกันนี่นาอะไรอย่างเงี้ยเขาเองก็อยากจะช่วยอะไรแบบนั้นได้ค่ะ ซึ่งในบางคนก็อาจจะน้อยใจนะว่าอะไรเนี่ยกับเราทำไมต้องพูดจาแบบแตกหักด้วยนะคะกับคนอื่นพูดจาดีๆอะไรอย่างเงี้ย มีคิดว่าตัวเขาว่าพยายามจะผูกมัดเราไว้พยายามจะผูกมัดเอาไว้ทุกทางนะคะ เขาทุ่มเทนะเขาทำงานหนักนะในความสัมพันธ์ตรงนี้เขาเองไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะคะแต่เขาอาจจะมองว่าเขาตัดสินใจแล้วแหละว่ายังไงเขาก็ยังอยากมีเราไว้ในชีวิตน่ะ เขาเลยพยายามทำอะไรบางอย่างที่จะแบบผูกมัดเรานะคะ บางคนอ่ะเขาอาจจะคิดในเรื่องของการที่แบบ เอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงด้วยกันเอาลูกมีลูกด้วยกันเหมือนผูกมัดเราไว้ไม่ให้เราไปไหนนะคะ หรือในบางครั้งมันหมายถึงว่าเขาพยายามจะหาแผนอะไรบางอย่างให้เราอะทำร่วมกับเขาแบบนั้นได้นะคะ mink คิดว่าตัวเขาเองค่อนข้างจะ ทุ่มเทนะ เขารู้ว่าในการที่จะแบบมีเราไว้ในชีวิตนะคะในการที่จะแบบรักษาความสัมพันธ์ให้ดีอยู่เสมอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ บางทีเราก็อาจจะทะเลาะกันเองค่ะยุมหัวกันเองเพราะความคิดมากเพราะความกังวล บางครั้งพอไม่ใช่เรื่องของเราสองคนก็มีปัญหาอื่นๆแทรกเข้ามาอีกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นminkคิดว่าตัวเขาเป็นคนจริงใจเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะแล้วก็ คนคนนี้อาจจะดูจากคำพูดไม่ค่อยได้ต้องดูจากการกระทำมากกว่าเพราะว่าเขาพูดจาไม่ดีค่ะ <laughs> เขาดีกับคนอื่นนะพูดจาดีกับคนอื่นนะแต่ว่าการกระทำของเขาอะเราจะเห็นได้ว่าคนคนนี้มีความตั้งใจที่จะรักษาเราไว้เอาไว้ในชีวิตของเขานั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับใครที่มี IG นะสามารถมากดติดตามได้นะคะในช่องของminkเนี่ยมันจะมีดูดวงรายเดือนรายสัปดาห์นะคะแล้วก็มีพวก pick a card คอนเทนต์โปรโมชั่นต่างๆนะคะอยู่ใน Instagram นั่นเองนะก็มาตามกันได้จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญแบบเร่งด่วนนะคะ ราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องราศีพิจิกตุลกุมและราศีพิจิกนะซ้ำนะคะขออีกใบหนึ่ง ราศีสิงห์ค่ะโอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่4นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ